เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยในที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลในวันนี้ นะครับก็ได้มีวาระในการพิจารณาเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ก็สรุปว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมติ นะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะ พรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่